สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆกลุ่มผู้สนใจเลี้ยงปูนาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ช่องของครูอุ้มมุมสบายจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ในเรื่องของการ ทำคลอดหรือเตรียมสถานที่ให้ปูนาคลอดนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะครับครูอุ้มก็ขอให้เพื่อนๆกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเทคนิคที่ครูอุ้มได้ศึกษาเรียนรู้ แล้วต้องการมาแชร์มาถ่ายทอดต่อนะครับ ซึ่งวันนี้ครูอุ้มจะมานำเสนอในส่วนของการเตรียม สถานที่ให้ปูนาคลอดนะครับ หรือการทำคลอดแต่ครูอุ้มจะให้ ปูในคลอดเองตามธรรมชาตินะครับ จะไม่ทำคลอดให้เขานะครับ เพราะลูกปูแต่ละตัวนะครับ จะมีความแข็งแรงไม่เท่ากันนะครับ ถ้าตัวไหนพร้อมลงเดิน แม่เขาพร้อมปล่อยให้ลูกเขาลงเดิน ครูอุ้มจะปล่อยให้เขาลงเดินเองตามธรรมชาตินะครับ โดยครูอุ้มมีอุปกรณ์นะครับ ก็คือมีตะกร้านะครับ ตะกร้านี่จะเป็นรูนะครับ ปิดฝาได้ด้วยกันแม่ปูออกนะครับ ตะกร้า แล้วก็กระมังนะครับ ใส่น้ำพอท่วมหลังปูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีผ้าสแลนสีดำวางอยู่ข้างๆนะครับ เพื่อให้ลูกปูได้หลบภัยนะครับ ซึ่ง พอเราได้แม่ปูที่ท้องแก่ มีลูกเป็นตัวพร้อมลงคลอด เราจะนำแม่ปู มาใส่ ตะกร้าตัวนี้นะครับ เพื่อให้เขาปล่อยลูกตัวที่แข็งแรง ลงเดินเองนะครับ แล้วลูกของเขา ก็จะออกจากตะกร้านี้ ซึ่งตะกร้าที่ทำให้มีรูเลือกตะกร้าที่มีรูก็เพราะ ให้ลูกปูได้ออกจากตะกร้าป้องกันการที่แม่ปู จะกินลูกของมันเองนะครับ ซึ่งในตะกร้าอุ้มก็จะมีผักนะครับ มีผักมีพืชน้ำนะครับ ให้แม่ปูไม่เครียดจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวครูอุ้มจะ ให้ดูแม่ปูที่ท้องแก่นะครับ แข็งแรงมากครับ ขอจับหน่อยขอจับหน่อย โอ้ ตัวเล็กๆเล่นแรงมากครับ นี่ครับ นะครับ ท้องของเขา ใหญ่นะครับ นี่ครับ ท้องแก่พร้อมลงเดินนะครับ ครูอุ้มก็จะเอามาปล่อยใส่ตะกร้า ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เป็นปูที่ได้มาจากธรรมชาตินะครับ ก่อนหน้านี้2ตัวที่ครูอุ้มศึกษาเป็นปูพันธุ์นะครับจากฟาร์มนะครับ พอดีตัวนี้ไปเจออยู่ที่ทุ่งนา ก็เลยนำมาใส่ตะกร้า เพาะเลี้ยงศึกษาลองดูนะครับ ยังไงเพื่อนๆสงสัยหรืออยากเรียนรู้อยาก ศึกษาการเลี้ยงปูนา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งไว้นะครับ ครูอุ้มมีเทคนิค มีข้อมูลดีๆ จากการศึกษาการเลี้ยงปูนานะครับ จะมาถ่ายทอด จะมาแชร์ ให้เพื่อนๆได้รับชมได้ศึกษาไปพร้อมกันนะครับ นี่ครับ เห็นลูกปูตัวเล็กๆตัวนึงครับนี่ นี่ครับ นะครับ ที่แม่เขาปล่อยลงแล้วนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้า สวัสดีครับ